ล้าน หกสิบสอง ล้านก็หมายความว่า น้ำในเขื่อนป่าสักวันนี้ ได้ปล่อยเพิ่มมาจากน้ำที่ล้นอยู่เก้าสิบสองล้านลูกบาศก์เมตรได้เอาตุนก็ได้เอาของเก่าที่ล้นอยู่เหนือเขื่อนที่ท่วมไร่มันท่วมไร่ข้าวโพดอยู่ <laughs> ท่วมไร่อ้อยอยู่ได้ปล่อยลงมาอีกสิบ แค่ก่อยเนาะมีเก้าสิบมาสิบสิบสองล้านลูกบาศก์เมตร สิบสองล้านลูกบาศก์เมตรแต่ว่าน้ำที่แต่เมื่อเทียบกับเมื่อวานนั้นก็น้อยกว่าเมื่อวาน ปริมาณน้ำที่ปล่อยมาเมื่อวานนั้นก็ปล่อยมาเจ็ดสิบล้านวันนี้ปล่อยมาแค่หกสิบสองล้าน ดังนั้นก็เกลี่ยกันไปนะครับก็เกลี่ยกันไปก็คือคนที่อยู่เหนือเขื่อนก็น้ำก็ลดลงมาได้สิบสองล้าน คนที่อยู่ใต้เขื่อน ก็น้ำก็ลดลงมาแปดล้าน <laughs> อะไรประมาณนี้ก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันการบริหารจัดการผมพยายามดูข้อมูลตัวเลขแล้วก็ปรากฏว่า